นี่ guest guest ไอ้ guest โอ้ย อะไรวะ ตอนนี้ slasher กำลังไล่ survivor คนอื่นอยู่นะ เป็น guest ก็รีบไปช่วยดิวะ ไม่ ขี้เกียจ มึงหมายความว่ายังไง ขี้เกียจ เออ ก็ตามนั้นแหละ กูขี้เกียจแล้ว ต้องออกไปเสี่ยงอันตรายทุกตาอยู่คนเดียวนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเว้ย แต่เพื่อนๆในทีมเราอาจจะตายห่ากันหมดก็ได้นะเว้ย ก็บอกอยู่ไงว่า แต่ว่าตอนนี้ปาร์ตี้ noob กำลังตกอยู่ในอันตรายนะอ๋องั้นเหรอ
อย่าทำฉันเลยนะ ฉันขอร้องละ
แกน่ะยังกระจอกไป เออว่ะ เอาจริง ๆ ก็ต่อยให้มันจบ ๆ ไปเลยก็ได้นี่ว่ะ ไม่เห็นต้องบล็อกให้เสียเวลาเลย <coughs> นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่าล่ะ
ว้าว คุณ guest เท่สุดๆไปเลยค่ะ
<laughs> สุดท้ายก็ happy ending อะนะ ใช่แล้วล่ะ เห็นด้วยเลย guest เท่มากเลยนะ
Round and round we go.